ทั้งหมดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบ บาท ทั้งหมด สิบสี่ ตัวด้วยกันตัวละ ห้า บาทค่ะ ตัวนี้เป็นเนื้อผ้า เว้าหลัง เว้าหน้า เว้าหลัง และเว้าหน้า สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้ว วันนี้วารุตาจะพาทุกท่านมาเดินตลาดปัฐวิกรณ์ ซึ่งเป็นตลาดที่ขายเสื้อผ้ามือสอง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าตลาดปัฐวิกรณ์เสื้อผ้าตัวละเท่าไหร่ แล้วราคาและคุณภาพเป็นแบบไหนวารุตาตื่นเต้นอีกแล้วค่ะ มาลุยกันด้วยกันค่ะ อันดับแรกวารุตาพาทุกท่านมาดูเครื่องประดับก่อนนะคะ นี่ค่ะ อยากได้แบบไหน เลือกกันไปเลยค่ะมีทั้งสร้อยข้อมือมีอะไรหมดทุกอย่างเลยค่ะ มีแต่ของสวยๆงามๆทั้งนั้นเลยค่ะ มาถึงไม่เท่าไหร่สามีซื้อแหวนมั่นให้แล้วค่ะ ราคาแพงมากก็บอกฉันซื้อเป็นของขวัญให้เธอค่ะ จากร้านนี้สวยไหมคะ นี่ค่ะ แหวนมั่นจากแฟนของวารุตาค่ะ ขอบคุณสามีนะคะ ขอบคุณค่ะ มาเลยค่ะ มาตามวารุตามาดูร้านขายเสื้อผ้ามือสองปัฐวิกรณ์มาดูว่าราคาเท่าไหร่แล้วแต่ละตัวคุณภาพเป็นอย่างไรบ้างมาเลยค่ะ ตามวารุตากับแฟนมาค่ะ นี่ตามตาม อย่า ปัฐวิกรณ์นะคะเป็นสถานที่ขายเสื้อผ้ามือสองรวมสินค้ามือสองที่ใหญ่มาก มาแล้วอย่าลืมพกเงินกันมาเยอะๆ อุ้ยฝั่งทางนี้มีรองเท้าด้วย ลุยกันเลยค่ะ อุ้ยวรุตาเจอตัวยี่สิบบาทแต่เป็นของผู้ชาย โอ้โหถ้าเป็นของผู้ชาย แฟนวรุตาบอกว่าทูฉันไม่เอาแล้วนะของฉันเสื้อผ้าเยอะว่าอย่างนั้น รุตาเจอตัวนี้ค่ะตัวละห้าบาท เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าตัวละห้าบาทเป็นแบบไหนอุ้ยตัวนี้ ตัวนี้ห้าบาทห้าบาท ดูนี่นะคะ สวยไหมคะ ห้าบาทห้าบาทจ้า เสียดายตัวมันเล็กเอ้ยตัวมันใหญ่ไปหน่อยถ้าอย่างนั้นวรุตาเขาจะเอาตัวนี้สวยนะคะเนี่ยห้าบาท เดี๋ยวไปดูตัวอื่นต่อ ตัวนี้ก็สวยวรุตาชอบห้าบาท อุ้ยลงตีลงตี ตัวนี้สวยไหมคะ ห้าบาทค่ะ สวยไหมเอ่ยวรุตาชอบตัวนี้ขอผูกไว้ก่อนห้าบาท อุ้ยตัวนี้เป็นยังไงเนาะ อุ้ยตัวนี้เปื้อน ซักออกไหมคะเนี่ย โอ้นี่ค่ะเปื้อนนิดหนึ่งห้าบาท คือตอนนี้วรุตากำลังดูนะคะว่าห้าบาทคุณภาพของเขาก็โอเคเลยนะคะโอเคเลยค่ะตัวนี้เปื้อนนิดหนึ่งวรุตาไม่เอาค่ะ นี่ของเราวันนี้ค่ะเต็มตะกร้าแฟนบอกว่าเธอเต็มตะกร้าก็พอแล้วนะอย่าเยอะอย่าเยอะอยู่ที่ร้านนี้ร้านเดียวตัวละห้าบาทห้าบาทจ้า ค้านับเลยค่ะ โอ้ยแม่ค้านับรัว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  อือดูนี่นะคะ นี่เลย ยังไม่หมดเต็มถุงยังไม่หมด เอาอีก เอาอีกโอ้นี่ค่ะของเรา นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะของวารุตาเต็มถุงเต็มถุงทั้งหมดนี้นะคะราคาอยู่ที่เจ็ดสิบบาททั้งหมดสิบสี่ตัวด้วยกันตัวละห้าบาทค่ะ สามีบอกว่าอู้ยเธอเฝ้า เฝ้ารอนั่งรอจนกว่าวารุตาเลือกเสร็จเดี๋ยวดูกันไปอีกทีนะคะว่าวารุตาได้เสื้อผ้าแบบตัวไหนกันบ้าง โอ้ยข้าวของเยอะแยะมากมายเลยค่ะ โอ้ยมุมนู้นโอ้ยกองกันเป็นกระสอบกระสอบเลย ว้าว มุมนี้สงสัยจะขายเป็นยกเป็นกระสอบกันเลยค่ะ นี่ค่ะมุมนี้ใครอยากได้กระสอบไหนก็ยกกันไปเลยเป็นแบบคละกันไปเลยค่ะนี่ เอาไปเลยค่ะกระสอบกระสอบอุ้ยนี่ก็ขายกระสอบเท่าไหร่คะเนี่ยกระสอบละ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ บาทอันนี้กระสอบละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทอันนี้ โห เหมากันไปเลยค่ะ มุมฝั่งนี้ก็เป็นมุมฝั่งที่ผู้คนมากองกับพื้นแล้วก็มานั่งเหมือนกับตลาดนัดกันเลยค่ะ ความหลากหลายของที่นี่มีเยอะมากเลยค่ะ ข้าวของมีแต่สวยๆงามๆทั้งนั้นเลยค่ะ ที่นี่มีพร้อมสับตลาดปัฐวิกรณ์ ตลาดปัฐวิกรณ์นวมินทร์เจ็ดสิบสอง เสื้อผ้าแฟชั่นมีทุกอย่างให้เลือกเลือกซื้อเลือกจับเลือกจอ อุ้ยวันนี้วรุตาหมดเงินไปเยอะแล้วค่ะ ส่วนมุมนี้นะคะ เป็นชุดว่ายน้ำ ตัวละ ยี่สิบ บาทซื้อ ห้า แถมหนึ่งเลยนะคะ เป็นมือหนึ่งเลยนะคะ สามารถเลือกสรรกันไปได้เลยค่ะนู่น ถ้าเป็นแบบ two piece นั่นก็คือราคาที่ แปดสิบ บาท แต่ถ้าเป็นชิ้นๆแบบนี้ชิ้นละ ยี่สิบ ยี่สิบ ค่ะ ว้าว วรุตาเห็นอีกกองนึง ห้า บาทหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ ห้า บาทนี่ไม่ซื้อนะคะ วันนี้มุ่งหน้ามาแค่ ห้า บาทเท่านั้นเองค่ะ ยี่สิบ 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 จ้า ใครอยากได้สนใจมาเลือกซื้อกันเลยจ้า ตัวนี้ตัวละ แปดสิบสอง ตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ กางเกงยีนยี่ห้อดีๆทั้งนั้นเลยค่ะ สามสิบ บาท สามสิบ บาท โอ้โห เยอะแยะมากมาย คือตาลายเลยไม่รู้ว่าจะมองไปมุมไหนเสื้อผ้าเยอะมากๆ เยอะมากๆเลยค่ะ เสื้อเชิ้ตของผู้ชายมาจากอเมริกานะคะ สองตัว หนึ่งร้อยบาทค่ะ กางเกงเอวสูงก็ตัวละ หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองค่ะ อะไรนะเขาเรียกว่าชื่ออะไรนะ กาไก่เหรอ คาไก่ สองร้อยห้าสิบบาทครับ ความใหญ่โตมโหฬารของปัตตะของตลาดปัฐวิกรณ์วรุตาให้ดูมุมด้านบนนะคะ คือเยอะมากๆทุกเต็นท์ใครมี แรงก็ต้องมากันแต่ตอนเช้าๆเลยค่ะ เพื่อที่จะเดินกันให้แบบทั่วถึงค่ะ นี่คือเสื้อผ้า ที่วรุตาซื้อมาทั้งหมด แค่เห็นเราก็จะเป็นลมแล้วค่ะ แต่ละตัว ลองมาลองดูกันนะคะว่าวรุตาใส่และเป็นอย่างไรบ้าง นี่คือซักแล้วก็รีดเรียบร้อยแล้วค่ะ มาดูตัวแรกนะคะ ย้ำนะคะตัวเสื้อผ้าที่วรุตาซื้อมา นั่นก็คือตัวละ ห้า บาท จากตลาดขายเสื้อผ้ามือสอง ใส่แล้วเนื้อผ้าเบาสบาย วรุตาชอบตรงนี้ค่ะ แขนเสื้อน่ารักมาก ใส่แล้วไม่บอกไม่รู้นะคะ ว่านี่คือ ห้า บาท ตัวนี้เป็น เสื้อสีดำ แล้วก็เป็นเขาเรียกว่า เขาเย็บยังไงวะรู้แต่คือเหมือนกับเป็นแขนแล้วก็เป็นปกไปในตัวเดียวกัน ตัวนี้ก็ใส่สบายใส่ไปงานไว้อะไร หรือจะใส่เป็นแฟชั่นก็ได้ค่ะ ใส่คู่กับกางเกงที่เป็นสี ก็ถือว่าโอเคน่ารักเลยค่ะ น่ารักทีเดียว ลายปักจุด สวยเชียวค่ะ ตัวนี้ก็เป็น เสื้อผ้า ก็เรียกว่าเนื้อผ้าบางค่ะ ใส่แบบสบายๆในช่วงอากาศร้อนๆแบบนี้ แล้วคอก็จะเป็นแถวคอปกแบบนี้ มีซิปข้างหลัง จะใส่กระโปรงสีดำ จะใส่กระโปรงสีเทา หรือจะใส่กางเกงสีขาว สีดำ สีเทา คือได้หมดเลยค่ะ แล้วก็เขาก็ไม่ได้แบบ คับอะไรมาก ก็เขาเรียกว่าเข้ากับรูปร่างของเรา แล้วก็ไม่ติดตัวอะไรมาก ก็ถือว่า เอ่อ สบายสบาย นี่ค่ะ ตัวนี้เป็นเนื้อผ้า เว้าหลัง เว้าหน้า เว้าหลัง และเว้าหน้า เป็นแบบฟรีสไตล์ แล้วใส่กับกางเกงเลกกิ้งส์นะคะ ก็ถือว่าสีสันสดใส สวยงามจริงๆเลยค่ะ ทำให้วารุตาเหมือนกับ มีสีสันขึ้น ส่วนตัวนี้ก็เป็นเนื้อผ้า ที่มีหน้าปกอยู่ข้างหน้าค่ะ เผอิญตรงนี้มันโป๊นิดนึง วารุตาก็ต้องปิดไว้ก่อน แล้วก็แขนก็เป็นแบบนี้ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็สวยนะคะ นุ่งกับใส่กางเกงยีนสวยสุดๆไปเลยค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ ลายพลิ้วพลิ้ว แล้วก็ สีก็จะเป็นสีนวล วารุตาไม่ได้ติดกระดุม นี่ค่ะกระดุม นี่ค่ะ ก็เป็นอะไรที่ใส่คู่กับกางเกงยีน ก็น่ารักทีเดียวเลยค่ะ ส่วนตัวนี้ ดูแขน น่ารักมากเลยค่ะ เนื้อผ้านิ่มมาก นิ่มแบบ อืม นี่ค่ะ นิ่มมาก ส่วนตัวนี้เป็นเสื้อตัวยาว แขนยาว ตัวยาว เก๋มากๆเลยค่ะ แล้วก็มามีผ้าอีกชิ้นหนึ่ง แล้วก็มาแปะตรงนี้ สวยจังค่ะ แล้วสีเขาหวานมาก วรุตาให้ดูนี่ คือยาวแล้วเราก็สามารถที่ใส่กับเลกกิ้งได้ ยาวขนาดนี้เลย อย่าลืมนะคะ เสื้อตัวละห้าบาทเท่านั้นเอง ส่วนตัวนี้ค่อนข้างจะบางนิดหนึ่งนะคะ แต่ว่า คือมันเป็นเสื้อที่แบบลำลองแล้วใส่กับเลงไอ้เลกกิ้น สวยเป็นสไตล์ที่วรุตาชอบคือมัน มันเก๋มากๆเลยค่ะ สีน้ำเงิน ส่วนตัวนี้ ใส่แล้วก็รู้สึกว่าสบายมากๆเลยค่ะ แล้วเขาก็มีเก๋ๆตรงมุมนี้เป็นโบด้วยค่ะ คือเสื้อผ้าที่วรุตาซื้อมานะคะ คือมันเยอะมาก ใส่วันนี้ใส่ไม่ไหวจริงๆเลยค่ะ คือตัวนี้ก็สวย วรุตาให้ดูตัวนี้ก็น่ารัก น่ารักเชียวค่ะ ตัวนี้วรุตาก็ชอบ แขนโบแบบนี้ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ วรุตาได้ไปเจอเสื้ออยู่ตัวหนึ่ง ยี่ห้อนี้ แคริคาเดง เป็นเสื้อผ้าที่มียี่ห้อ แล้วไปเจอได้มาหนึ่งตัว ราคาตัวนี้ยี่ห้อดัง ได้มาตัวละห้าบาท คือวรุตากำลังจะบอกว่าเสื้อผ้ามือสองในราคาถูกๆ แล้วมีคุณภาพดีแบบนี้เยอะมาก มันขึ้นอยู่กับว่าเราชอบเขาไหม มีเวลาให้กับเขาไหม เพราะว่าเสื้อผ้ามือสองเราต้องไปเลือกไปนั่งคัดไปอะไร แล้วก็มาซักมารีดมาอะไรพวกเนี้ย คือวรุตาเป็นคนชอบเสื้อผ้ามือสอง เป็นคนชอบจริงๆ ไม่ชอบเสื้อผ้ามือหนึ่งเลย แล้วแฟนเขาก็สนับสนุนให้วรุตาไปซื้อเสื้อผ้า เอ่อ ก่อนที่จะกลับเยอรมัน เพราะเขามีความรู้สึกว่า เออ มันเป็นสิ่งที่วรุตาชอบ ทั้งที่เราซื้อไปแล้ว เราก็รู้ว่าเราได้ใส่ แต่อาจจะใส่ไม่ได้ใส่แบบทีๆ แต่เราได้ใส่แน่นอน เพราะว่าอย่างเสื้อผ้าแบบนี้นะคะ วรุตาชอบใส่เสื้อผ้า ไม่มีแขน มันทำให้เราเหมือนกับเราได้เขาเรียกว่าได้อยู่กับ ได้ใส่เสื้อผ้าแบบสบายๆไม่ไม่ร้อนมาก ก็สำหรับวันนี้วรุตาก็อยากจะแนะนำทุกๆท่านอีกทีนะคะ ว่าเสื้อผ้ามือสองเป็นเสื้อผ้าที่มีคุณภาพมาก เราได้สินค้าที่ดีราคาถูก ประหยัดเงินเราไปเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกับวรุตาในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย